สวัสดีค่ะอยู่กับน้องลูกตาลนะคะ ช่องฟอร์ดลูกตาล Channel ค่ะ วันนี้นะคะน้องตาลอยู่กับเจ้าตัว Next Gen Ranger Sport ค่ะ 2023 นะคะ มีอะไรกันบ้างนะคะ น้องพานจะพาชมเลยค่ะว่า Next Gen Ranger Sport ปี 2023 สไตล์ออฟโรดเนี่ยแต่งยังไงนะคะ แต่ราคานะคะเริ่มต้นที่เป็นตัวนี้นะคะจะเป็นขับ 2 นะคะ ราคา 974,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าขาราคาเบาๆนะคะ จับต้องได้นะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกรถได้เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ ไปเลยค่ะ น้องตาจะพามาชมนะคะ ว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มแรกเลยค่ะ มาที่ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ จะเป็นสกู๊ปทรง 3 นิ้วนะคะคำว่า Ranger Acrylic ด้านหน้าค่ะ แบบนี้เลยค่ะ โดดเด่นสวยงามนะคะ แล้วลูกค้า request เลยอยากได้แบบ Raptor นะคะ ก็เลยจัดชุดแต่งนะคะ Raptor เข้ามาใส่ในตัวสปอร์ตเลยค่ะ ให้มันดุให้มันดันกันไปเลย ทีนี้นะคะด้านหน้าค่ะ FORD นะคะ สีดำด้านแบบนี้ค่ะ แล้วชุดแต่ง Raptor ที่ด้านล่างนะคะ จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ลูกค้าค่ะ มาดูที่ด้านข้างค่ะ ด้านข้างเนี่ยไฮไลท์โดดเด่นมากเลยนะคะ ว่า Raptor เนี่ยดุแล้วสปอร์ตคันนี้ก็จะดุคล้ายๆ Raptor เลยค่ะ คันนี้นะคะมาที่คิ้วล้อเลยค่ะ คิ้วล้อ 6 นิ้วดำด้านนะคะ แล้วก็ยางค่ะ ยางจะเป็นยาง 33 นะคะ ขอบ 20 แม็กลายแบบนี้นะคะ เราจะติดเป็นกันโคลงนะคะของออปชั่นแล้วก็ปีกนกมาด้วย ขอโทษค่ะ เราจะติดเป็นปีกนกออปชั่นแล้วก็กันโคลงนะคะ พร้อมยก 2 นิ้วนะคะ สไตล์ดุดันแบบนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นเทอร์โบเดี่ยวค่ะ 170 แรงม้า 405 นิวตันนะคะ พร้อมมาทั้งกระจกหูกระจกมองข้างนะคะ ไฟเลี้ยวด้านข้างแบบนี้โดดเด่นสวยงามค่ะ แล้วก็กันสาดนะคะ ลูกค้าขาข้างบนค่ะจะเป็นราวหลังคานะคะ แบบนี้นะคะ ใช้งานไม่ได้จริงนะคะ ลูกค้าขาอย่าไปโหนเด็ดขาดเลยนะคะ เริ่มมาที่ตัวนี้ค่ะจะเป็นเบ้ารองนะคะ พร้อมสติกเกอร์ค่ะที่ลูกค้า request แบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดอยากได้สติกเกอร์ที่เป็นชื่อตัวเอง หรือว่าจะเป็นแนวสายคนหน่อยๆหรือว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ สามารถ request ได้น้องตาลจัดให้นะคะ แล้วก็บันไดนะคะ บันไดข้างเนี่ย ที่มาจากโรงงานนะคะ ทนทานแล้วก็แบกรับน้ำหนักได้ดีค่ะ ไฮไลท์เหล็กเช่นเคยค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็น roll bar hammer นะคะ แบบนี้เลยค่ะ สวยงามนะคะ พร้อมไฟดวงกลาง ไว้เปิด ดูสัมภาระนะคะ ไฟดวงกลางแบบนี้เลยค่ะ ด้านท้ายนะคะ ไฮไลท์เหมือนกันค่ะ ด้านท้ายจะเป็น ฝาครอบท้ายของ FORD Ford นะคะ เพิ่มความดุดันแล้วก็ทำให้ตัวรถนี่ดูโดดเด่นขึ้นมานะคะ แล้วก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันไม่ได้ไฮไลท์หรอกมันเป็นแบบว่าสไตล์ออฟโรดอะคนที่จะขับฟอร์ดอะต้องใช้อะไรที่มันเป็นเหล็กๆ สักสองสามอย่างอะกันชนท้ายเหล็ก Outlander นะคะ พร้อมห่วงลากลากจูง 2 ห่วงนะคะ ห่วงแดงแบบนี้นะคะ ใครจะเป็นสายเดินป่าสายแคมปิ้งเนี่ยแบบเนี้ยทนแน่นอนค่ะลูกค้าค่ะ นะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ลูกค้าอยากได้ฟอร์ดแบบนี้นะคะ น้องตาลจัดให้ได้นะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกรถได้เช่นเคยค่ะ รถคันนี้นะคะ ราคาค่ะ 974,000 บาทจับต้องได้อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าคะใครที่อยากจะใช้เงินออกรถน้อย หรือว่าลูกน้องตาลพี่มีงบประมาณเท่านี้ดอกเบี้ย 1 บาทกว่าได้ไหมได้ค่ะ จัดให้ได้แน่นอนนะคะ ติดต่อมาที่ 0614491698 หรือว่า add ID ไลน์ด้านล่างนี้นะคะ คลิปกันใหม่เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีค่ะ